สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม คลิปนี้พามาดูรถไถคูโบต้า ตัวแรงเลยครับตัวนี้ คูโบต้า L3408 เสี่ยแม็กคนขับ ทีมงานสอจริตลำนี่จัดเต็มเลยครับ รถแบ็คโฮเอื้อมไม่ถึงเอารถไถนะครับ มาเกตดิน มาเกตขี้โคลนครับส่งต่อให้กับรถแบ็คโฮ อยู่ที่ก้นสระนะครับเป็นสระเก่าโคลนลึกประมาณ1 เมตรกว่าๆ โอ้โอ้โอ้ โอ้รถไถสายดันจริงๆครับคันนี้ ดันทุกอย่างที่ขวางหน้า ดันโคลน พอดันไปปั๊บ โน่นครับรถแบ็คโฮโกเปโก้ SK 120ตักต่อส่งให้กับดัม เต็มวิ่งออกไปไปเทอยู่ด้านหน้าครับ มาดูขุนดัน งานนี้ส่งต่อกัน3 ทอด ก่อนที่โคลนเนี่ย จะไปถึงจุดหมายนะครับ ระบบการทำงานที่ สุดโหดแล้วครับวันนี้ ที่บ้านตะลามตำบลสองชั้น อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ข้างล่างนี่เป็นดินลูกรังครับ สระลูกนี้ ประมาณ100 ปีแล้วครับ อ้าวฝั่งโน้นว่ายังไง ตีดลมดีครับดันตูดดีครับโอ้ไปแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห เนื่องจากโคลนครับ ทางขึ้นบ่อนี่ต้องวิ่งขึ้น เนิน เมื่อเจอดินลมๆเนี่ย ลื่นอยู่แล้วครับ6 ล้อ ตอนนี้ที่เสียแม็กลงมาดันเนี่ยได้ปลาไหลหลายตัวแล้วครับเดี๋ยวเย็นนี้มีเมนูเด็ดแน่นอน วันนี้ขุนดันฮะ เอาหมด อยู่ไหน จับมาวะ เอา นั่นแหละกำลังอร่อย ตักปลาไหลครับ คนขุดกับคนดันไม่รู้ใครจะเจอก่อนกัน เฮ้ยค่อยๆจับมา แต่ปลาไหลอยู่ที่บ่อนี้นี่ค่อนข้างตัวใหญ่ครับผมมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเท่าแขน ตัวหนึ่งครึ่งโล โอ้โห ดันหาปลาไหลไปด้วย สายตานี่คอยสอดส่องดูปลาไหลครับ ดันตูดอีกแล้วดันตูดอีกแล้ว ตูดลายหมดแล้วครับ วางแผนกันอยู่ครับตอนนี้ วางแผนการขุด โอ้เสียงโคลน กระจุยกระจายครับ อ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยเสี่ยแม็ก จะขึ้นไม่ได้ครับ อ้าวจะไปยังไงวะ ขึ้นตรงไหน ขึ้นตรงไหนเสี่ยแม็กรอดไหมรอด โอ้โหลื่นครับลื่นครับ เอาเอาเอา ขึ้นไม่ได้ เล่นขี้ตมตั้งแต่ต้นปีเลยครับ เสี่ยแม็กจอดแล้ว ลงมาแล้ว เรียบร้อยครับ โดนดันตามระเบียบ เสี่ยแม็กจอดแล้ว เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ